วันที่ 1 พฤศจิกายน 2567 นางคอนสวรรค์โภคาสหกรณ์จังหวัดเพชรบุรีพร้อมด้วยบุคลากรในสังกัดสำนักงานสหกรณ์จังหวัดเพชรบุรีเข้าร่วมพิธีสมโภชองค์พระกฐินพระราชทานกรมส่งเสริมสหกรณ์ประจำปี 2567 โดยมีนายวิสิตศรีสุวรรณอธิบดีกรมส่งเสริมสหกรณ์เป็นประธานพิธีและร่วมด้วยคณะผู้บริหารกรมส่งเสริมสหกรณ์ข้าราชการเจ้าหน้าที่กรมส่งเสริมสหกรณ์และประชาชนในพื้นที่พร้อมทั้งฟังพระสงฆ์เจริญพระพุทธมนต์ณวัดชัยชุมพลชนะสงครามตำบลบ้านใต้จังหวัดกาญจนบุรี วันที่ 2 พฤศจิกายน 2567 นางคอนสวรรค์โภคาสหกรณ์จังหวัดเพชรบุรีพร้อมด้วยบุคลากรสำนักงานสหกรณ์จังหวัดเพชรบุรีเข้าร่วมพิธีถวายผ้าพระกฐินพระราชทานของกรมส่งเสริมสหกรณ์ประจำปี 2567 ณ วัดชัยชุมพลณสงครามจังหวัดกาญจนบุรีโดยมีนายวิสิตศรีสุวรรณอธิบดีกรมส่งเสริมสหกรณ์เป็นประธานพิธีพร้อมด้วยคณะผู้บริหารกรมส่งเสริมสหกรณ์ข้าราชการเจ้าหน้าที่กรมส่งเสริมสหกรณ์และประชาชนในพื้นที่ วันที่ 5 พฤศจิกายน 2567 นางคอนสวรรค์โภคาสหกรณ์จังหวัดเพชรบุรีเป็นประธานการประชุมบุคลากรสำนักงานสหกรณ์จังหวัดเพชรบุรีครั้งที่ 11/2567 เพื่อติดตามผลการปฏิบัติงานความก้าวหน้าการชำระบัญชีสหกรณ์และกลุ่มเกษตรกรความก้าวหน้าการแก้ไขข้อบกพร่องโดยก่อนการประชุมได้มอบใบประกาศเกียรติคุณพนักงานราชการดีเด่นประจำปีพุทธศักราช 2567 ระดับหน่วยงานจำนวน 2 รายได้แก่ 1. นางสาวจันทราเพิ่มพูนสาขาส่งเสริมงานสหกรณ์ดีเด่น 2. นางสาวเบญจวรรณแฮอูสาขาสนับสนุนงานส่งเสริมสหกรณ์ดีเด่นและร่วมอวยพรวันเกิดบุคลากรในสังกัดสำนักงานสหกรณ์จังหวัดเพชรบุรี วันที่ 6 พฤศจิกายน 2567 นางคอนสวรรค์โภคาสหกรณ์จังหวัดเพชรบุรีเป็นประธานการประชุมคณะทำงานจัดทำรายงานผลการดำเนินงานประจำปีพุทธศักราช 2567 เพื่อพิจารณารูปแบบการจัดทำรายงานผลการดำเนินงานและมอบหมายผู้รับผิดชอบสรุปงานในแต่ละส่วนตามรูปแบบที่กรมกำหนดรวมถึงพิจารณากำหนดเนื้อหาข้อมูลและรูปแบบอื่นๆเพิ่มเติมณห้องประชุมสำนักงานสหกรณ์จังหวัดเพชรบุรีวันที่ 6 พฤศจิกายน 2567 นางคอนสวรรค์โภคาสหกรณ์จังหวัดเพชรบุรีมอบหมายนายธีรภพบัวจีนผู้อำนวยการกลุ่มส่งเสริมและพัฒนาธุรกิจสหกรณ์เข้าร่วมรับฟังความคิดเห็นตอบร่างแนวทางเสริมสร้างบทบาทเครือข่ายในระดับจังหวัดวัตถุประสงค์เพื่อรับฟังความคิดเห็นของภาคส่วนที่เกี่ยวข้องของพื้นที่ภาคตะวันตกณโรงแรมแอททีบูติคโฮเทลจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ วันที่ 7 พฤศจิกายน 2567 นางคอนสวรรค์โภคาสหกรณ์จังหวัดเพชรบุรีเข้าร่วมประชุมคณะอนุกรรมการประสานงานโครงการพัฒนาของสถาบันส่งเสริมและพัฒนากิจกรรมปิดทองหลังพระสืบสานแนวทางพระราชดำริประจำจังหวัดเพชรบุรีครั้งที่ 2/2567 ณ ห้องประชุมศาลากลางจังหวัดเพชรบุรีหลังเก่าชั้น 1วันที่ 8 พฤศจิกายน 2567 นางคอนสวรรค์โภคาสหกรณ์จังหวัดเพชรบุรีร่วมให้การต้อนรับนายอัคราพรหมเผ่ารัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เดินทางมาราชการจังหวัดเพชรบุรีเพื่อเป็นประธานเปิดงานบริหารจัดการการทำการประมงปลาบึกเขื่อนแก่งกระจานประจำปี 2567 ณ หน่วยป้องกันและปราบปรามประมงน้ำจืดเขื่อนแก่งกระจาน วันที่ 8 พฤศจิกายน 2567 นางคอนสวรรค์โภคาสหกรณ์จังหวัดเพชรบุรีมอบหมายนายเผ่าพงษ์แฮอูผอ.กลุ่มส่งเสริมและพัฒนาการบริหารการจัดการสหกรณ์เป็นประธานในพิธีเปิดงานโครงการบริจาคโลหิตเนื่องในวันทำบุญครบรอบ 43 ปีของสหกรณ์เครดิตยูเนียนหนองขานางจำกัดพร้อมด้วยนางสาวธัญดานรนองผอ.กลุ่มส่งเสริมสหกรณ์ 3 โดยมีกลุ่มสมาชิกกรรมการและพนักงานร่วมกิจกรรมจากนั้นได้ร่วมกิจกรรมโครงการกระปุกแตกแลกบุญวัตถุประสงค์เพื่อนำเงินร่วมเป็นเจ้าภาพทอดกฐินวัดชลธารามวัดท่าสิกนะหอประชุมสหกรณ์เครดิตยูเนียนหนองขานางจำกัด วันที่ 8 พฤศจิกายน 2567 นางคอนสวรรค์โภคาสหกรณ์จังหวัดเพชรบุรีมอบหมายนายธีรภพบัวจีนผอ.กลุ่มส่งเสริมและพัฒนาธุรกิจเข้าร่วมประชุมคณะกรรมการดำเนินการเครือข่ายสหกรณ์และสันนิบาตสหกรณ์จังหวัดเพชรบุรีณห้องประชุมสหกรณ์การเกษตรเมืองเพชรบุรีจำกัด วันที่ 9 พฤศจิกายน 2567 นางคอนสวรรค์โภคาสหกรณ์จังหวัดเพชรบุรีพร้อมด้วยบุคลากรสำนักงานสหกรณ์จังหวัดเพชรบุรีเข้าร่วมประชุมใหญ่สามัญประจำปีสำหรับปีบัญชีสิ้นสุดวันที่ 30 กันยายน 2567 ณ สหกรณ์เครดิตยูเนียนหนองขานางจำกัด ผลการประเมินชั้นคุณภาพการควบคุมภายในอยู่ในระดับดีมากผลการประเมินการจัดระดับชั้นอยู่ระดับชั้น 1วันที่ 10 พฤศจิกายน 2567 นางคอนสวรรค์โภคาสหกรณ์จังหวัดเพชรบุรีพร้อมด้วยบุคลากรในสังกัดสำนักงานสหกรณ์จังหวัดเพชรบุรีเข้าร่วมพิธีสมโภชองค์กฐินของสหกรณ์เครดิตยูเนียนหนองขานางจำกัดพร้อมทั้งร่วมฟังพระสงฆ์เจริญพระพุทธมนต์ณวัดวัดท่าซิกอำเภอท่ายางจังหวัดเพชรบุรีวันที่ 11 พฤศจิกายน 2567 นางคอนสวรรค์โภคาสหกรณ์จังหวัดเพชรบุรีและผอ.กลุ่มงานผอ.กลุ่มส่งเสริมสหกรณ์ผอ.นิคมสหกรณ์ผอ.ศูนย์สาธิตสหกรณ์หัวหน้าฝ่ายบริหารทั่วไปร่วมประชุมหารือการขับเคลื่อนงานการติดตามงานและร่วมกันวางแผนการปฏิบัติงานหาแนวทางการแก้ไขปัญหาต่างๆณห้องประชุมสำนักงานสหกรณ์จังหวัดเพชรบุรี วันที่ 11 พฤศจิกายน 2567 นางคอนสวรรค์โภคาสหกรณ์จังหวัดเพชรบุรีพร้อมด้วยนายธีรภพบัวจีนผู้อำนวยการกลุ่มส่งเสริมและพัฒนาธุรกิจสหกรณ์เข้าร่วมประชุมคณะกรรมการขับเคลื่อนงานด้านการเกษตรระดับจังหวัดครั้งที่ 6/2567 ณ ห้องประชุมสำนักงานเกษตรและสหกรณ์ วันที่ 11 พฤศจิกายน 2567 นางคอนสวรรค์โภคาสหกรณ์จังหวัดเพชรบุรีพร้อมด้วยบุคลากรในสังกัดสำนักงานสหกรณ์จังหวัดเพชรบุรีร่วมให้การต้อนรับคณะผู้แทนศูนย์พัฒนาชนบทแบบผสมผสานสำหรับภูมิภาคเอเชียและแปซิฟิกและคณะผู้แทนจากกรมส่งเสริมสหกรณ์เข้าเยี่ยมชมโครงการจัดพัฒนาที่ดินตามพระราชประสงค์หุกพงจังหวัดเพชรบุรีแลกเปลี่ยนเรียนรู้กลุ่มอาชีพการเลี้ยงโคขุนกลุ่มอาชีพผลิตภัณฑ์จากสารป่านสรนารายของสหกรณ์การเกษตรหุกพงจำกัดและเข้าเยี่ยมชมบ้านเกษตรกรสมาชิกที่น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงไปปรับใช้และทำการเกษตรแบบผสมผสานในพื้นที่ของตนเองวันที่ 12 พฤศจิกายน 2567 นางคอนสวรรค์โภคาสหกรณ์จังหวัดเพชรบุรีพร้อมบุคลากรของสำนักงานสหกรณ์จังหวัดเพชรบุรีรับการตรวจหาสารเสพติดจากศูนย์อำนวยการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดจังหวัดเพชรบุรีณสำนักงานสหกรณ์จังหวัดเพชรบุรีเพื่อขานรับมาตรการจังหวัดเพชรบุรีป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดโดยมุ่งเน้นในข้าราชการพนักงานลูกจ้างและบุคลากรของหน่วยงานรัฐภายในจังหวัด วันที่ 13 พฤศจิกายน 2567 นางคอนสวรรค์โภคาสหกรณ์จังหวัดเพชรบุรีพร้อมด้วยบุคลากรสำนักงานสหกรณ์จังหวัดเพชรบุรีเข้าร่วมประชุมใหญ่สามัญประจำปี 2567 สันนิบาตสหกรณ์จังหวัดเพชรบุรีพร้อมทั้งพบปะพูดคุยกับขบวนการสหกรณ์ณสหกรณ์เครดิตยูเนียนวัดใหม่ประเสริฐจำกัด วันที่ 14 พฤศจิกายน 2567 นางคอนสวรรค์โภคาสหกรณ์จังหวัดเพชรบุรีมอบหมายบุคลากรสำนักงานสหกรณ์จังหวัดเพชรบุรีเข้าร่วมพิธีวางพานพุ่มดอกไม้สดเนื่องในวันพระบิดาแห่งฝนหลวงประจำปี 2567 ณ ห้องประชุมพริบพรีชั้น 2 ศาลากลางจังหวัดเพชรบุรี วันที่ 14 พฤศจิกายน 2567 นางคอนสวรรค์โภคาสหกรณ์จังหวัดเพชรบุรีนำทีมบุคลากรของสำนักงานสหกรณ์จังหวัดเพชรบุรีทำกิจกรรมวันรักต้นไม้ประจำปีของชาติพุทธศักราช 2567 เพื่อน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จพระศรีนครินทรานบรมราชชนนีและเป็นการสร้างจิตสำนึกให้เกิดความรักความหวงแหนทรัพยากรของชาติณแปลงอนุรักษ์พันธุกรรมพืชนิคมสหกรณ์ชะอำโดยปลูกต้นไม้จำนวน 42 ต้นแบ่งเป็นต้นมะขาม 16 ต้นต้นสะเดา 14 ต้นขนุน 7 ต้นประดู่อ่อน 5 ต้นวันที่ 14 พฤศจิกายน 2567 นางคอนสวรรค์โภคาสหกรณ์จังหวัดเพชรบุรีพร้อมด้วยบุคลากรสำนักงานสหกรณ์จังหวัดเพชรบุรีเข้าร่วมประชุมใหญ่สามัญประจำปีสำหรับปีสิ้นสุดวันที่ 30 มิถุนายน 2567 ณ สหกรณ์การเกษตรเมืองเพชรบุรีจำกัดวันที่ 15 พฤศจิกายน 2567 นางคอนสวรรค์โภคาสหกรณ์จังหวัดเพชรบุรีเป็นประธานการประชุมแลกเปลี่ยนข้อคิดเห็น KM กรณีคำพิพากษาศาลปกครองกลางเพิกถอนระเบียบนายทะเบียนสหกรณ์ว่าด้วยการกำหนดข้อบังคับเกี่ยวกับการพ้นจากตำแหน่งของผู้จัดการพ.ศ. 2565 เพื่อเป็นแนวทางในการแนะนำส่งเสริมสหกรณ์และกลุ่มเกษตรกรให้เป็นไปในทิศทางเดียวกันโดยมีบุคลากรของสำนักงานสหกรณ์จังหวัดเพชรบุรีเข้าร่วมประชุมโดยพร้อมเพรียงกันณห้องประชุมสำนักงานสหกรณ์จังหวัดเพชรบุรี วันที่ 18 พฤศจิกายน 2567 นางคอนสวรรค์โภคาสหกรณ์จังหวัดเพชรบุรีเป็นประธานในการประชุมโครงการซักซ้อมการตรวจการสหกรณ์ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2568 พร้อมด้วยบุคลากรสำนักงานสหกรณ์จังหวัดเพชรบุรีที่ได้รับการแต่งตั้งเป็นผู้ตรวจการสหกรณ์และผู้ช่วยผู้ตรวจการสหกรณ์ โดยมีนางสาวสุวลักษณ์ประกอบกิจบรรยายให้ความรู้เกี่ยวกับระบบโปรแกรมเครดิตก้าวหน้าเพื่อให้ผู้ตรวจการสหกรณ์สามารถนำความรู้เกี่ยวกับการเข้าโปรแกรมเพื่อใช้เป็นเครื่องมือในการปฏิบัติหน้าที่ตรวจสอบกิจการและฐานะการเงินของสหกรณ์ได้อย่างมีประสิทธิภาพวันที่ 19 พฤศจิกายน 2567 นางคอนสวรรค์โภคาสหกรณ์จังหวัดเพชรบุรีมอบหมายนายธีรภพบัวจีนผอ.กพส.เข้าร่วมการประชุมสัมมนากลุ่มย่อยเพื่อรับฟังความคิดเห็นต่อร่างคำนิยามการใช้ที่ดินของประเทศให้เหมาะสมกับสภาพที่ดินและศักยภาพที่ดินภาคกลางภาคตะวันออกและภาคตะวันตกโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้มีส่วนร่วมในการกำหนดคำนิยามแสดงความคิดเห็นและให้ข้อเสนอแนะที่เกี่ยวกับการจัดทำร่างคำนิยามการใช้ที่ดินของประเทศให้เหมาะสมกับสภาพที่ดินและศักยภาพที่ดินวันที่ 19 พฤศจิกายน 2567 นางคอนสวรรค์โภคาสหกรณ์จังหวัดเพชรบุรีพร้อมด้วยบุคลากรสำนักงานสหกรณ์จังหวัดเพชรบุรีร่วมต้อนรับผู้แทนสถานเอกอัครราชทูตฟิลิปปินส์ประจำประเทศไทยเข้าศึกษาดูงานด้านการดำเนินธุรกิจของสหกรณ์ที่ประสบความสำเร็จตามโครงการพัฒนาผู้นำสหกรณ์การเกษตรไทยฟิลิปปินส์เพื่อพัฒนาความสัมพันธ์ระหว่างประเทศวันที่ 19 พฤศจิกายน 2567 นางคอนสวรรค์โภคาสหกรณ์จังหวัดเพชรบุรีพร้อมด้วยบุคลากรสำนักงานสหกรณ์จังหวัดเพชรบุรีร่วมต้อนรับผู้แทนสถานเอกอัครราชทูตฟิลิปปินส์ประจำประเทศไทยเข้าศึกษาดูงานด้านการดำเนินธุรกิจของสหกรณ์ที่ประสบความสำเร็จตามโครงการพัฒนาผู้นำสหกรณ์การเกษตรไทยฟิลิปปินส์เพื่อพัฒนาความสัมพันธ์ระหว่างประเทศวันที่ 20 พฤศจิกายน 2567 นางคอนสวรรค์โภคาสหกรณ์จังหวัดเพชรบุรีพร้อมบุคลากรสำนักงานสหกรณ์จังหวัดเพชรบุรีเข้าร่วมประชุมติดตามเร่งรัดการใช้จ่ายงบประมาณและการเบิกจ่ายภาครัฐประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2568 ครั้งที่ 1/2568 ณ ห้องประชุมชั้น 1 ศาลากลางจังหวัดเพชรบุรี วันที่ 21 พฤศจิกายน 2567 นางคอนสวรรค์โภคาสหกรณ์จังหวัดเพชรบุรีมอบหมายบุคลากรสำนักงานสหกรณ์จังหวัดเพชรบุรีเข้าร่วมโครงการพลังบวรสร้างความเข้มแข็งให้กับชุมชนอำเภอเมืองเพชรบุรีประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2568 ณ วัดโพไทยมณีตำบลบางจานอำเภอเมืองจังหวัดเพชรบุรี วันที่ 21 พฤศจิกายน 2567 นางคอนสวรรค์โภคาสหกรณ์จังหวัดเพชรบุรีร่วมลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริจังหวัดเพชรบุรีโดยมีนายเลิศชัยสกลเสาวภาครองผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบุรีเป็นประธานในการตรวจเยี่ยมเพื่อให้การขับเคลื่อนและขยายผลโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริและหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงจังหวัดเพชรบุรีเป็นไปด้วยความเรียบร้อยณศูนย์สาธิตสหกรณ์โครงการหุกพงอำเภอชะอำจังหวัดเพชรบุรีวันที่ 21 พฤศจิกายน 2567 นางคอนสวรรค์โภคาสหกรณ์จังหวัดเพชรบุรีพร้อมด้วยบุคลากรในสังกัดสำนักงานสหกรณ์จังหวัดเพชรบุรีเข้าร่วมประชุมใหญ่สามัญประจำปี 2567 ครั้งที่ 38 ณ สหกรณ์การเกษตรดอนขุนห้วยจำกัด วันที่ 21 พฤศจิกายน 2567 นางคอนสวรรค์โภคาสหกรณ์จังหวัดเพชรบุรีพร้อมด้วยบุคลากรสำนักงานสหกรณ์จังหวัดเพชรบุรีเข้าร่วมประชุมคณะอนุกรรมการพัฒนาการเกษตรและสหกรณ์ระดับจังหวัดอพก.ครั้งที่ 1/2567 ณ ห้องประชุมสำนักงานเกษตรและสหกรณ์จังหวัดเพชรบุรี วันที่ 22 พฤศจิกายน 2567 นางคอนสวรรค์โภคาสหกรณ์จังหวัดเพชรบุรีร่วมพิธีมอบกรรมสิทธิ์และไถ่ชีวิตกระบือเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 กิจกรรมในครั้งนี้มีการมอบกรรมสิทธิ์แก่เกษตรกรจำนวน 57 ราย และมอบโคแก่เกษตรกรจำนวน 35 รายจำนวนโค 35 ตัวณวัดโพลอยวันที่ 25 พฤศจิกายน 2567 นางคอนสวรรค์โภคาสหกรณ์จังหวัดเพชรบุรีพร้อมด้วยบุคลากรสำนักงานสหกรณ์จังหวัดเพชรบุรีร่วมพิธีทำบุญตักบาตรถวายพระราชกุศลและวางพวงมาลาเนื่องในวันคล้ายวันสวรรคตของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวณบริเวณลานรัฐพิธีหน้าศาลากลางจังหวัดเพชรบุรี วันที่ 25 พฤศจิกายน 2567 นางคอนสวรรค์โภคาสหกรณ์จังหวัดเพชรบุรีเป็นประธานการประชุมเชิงปฏิบัติการเพื่อขับเคลื่อนแผนงานและเสริมสร้างองค์ความรู้ในเรื่องการชำระบัญชีสหกรณ์และกลุ่มเกษตรกรปีงบประมาณพุทธศักราช 2568 ณ ห้องประชุมสำนักงานสหกรณ์จังหวัดเพชรบุรี วันที่ 26 พฤศจิกายน 2567 นางคอนสวรรค์โภคาสหกรณ์จังหวัดเพชรบุรีพร้อมด้วยบุคลากรสำนักงานสหกรณ์จังหวัดเพชรบุรีร่วมลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริจังหวัดเพชรบุรีเพื่อให้การขับเคลื่อนและขยายผลโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริและหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงจังหวัดเพชรบุรีเป็นไปด้วยความเรียบร้อย วันที่ 27 พฤศจิกายน 2567 นางคอนสวรรค์โภคาสหกรณ์จังหวัดเพชรบุรีเข้าร่วมประชุมคณะกรรมการจังหวัดและหัวหน้าส่วนราชการจังหวัดเพชรบุรีครั้งที่ 11/2567 ประจำเดือนพฤศจิกายน 2567 เพื่อรับทราบความก้าวหน้าในการดำเนินงานของหน่วยงานต่างๆและเรื่องอื่นๆที่เกี่ยวข้องกับจังหวัดเพชรบุรี วันที่ 27 พฤศจิกายน 2567 นางคอนสวรรค์โภคาสหกรณ์จังหวัดเพชรบุรีเข้าร่วมประชุมคณะกรรมการขับเคลื่อนงานด้านการเกษตรระดับจังหวัดครั้งที่ 7/2567 เพื่อคัดเลือกตำบลต้นแบบขับเคลื่อนสินค้าเกษตรมูลค่าสูงณห้องประชุมสำนักงานเกษตรและสหกรณ์จังหวัดเพชรบุรีวันที่ 27 พฤศจิกายน 2567 นางคอนสวรรค์โภคาสหกรณ์จังหวัดเพชรบุรีเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการกลั่นกรองการประเมินผลการปฏิบัติราชการของข้าราชการลูกจ้างประจำและพนักงานราชการเพื่อชี้แจงหลักเกณฑ์และวิธีการประเมินผลการปฏิบัติราชการณห้องประชุมสำนักงานสหกรณ์จังหวัดเพชรบุรี วันที่ 28 พฤศจิกายน 2567 นางคอนสวรรค์โภคาสหกรณ์จังหวัดเพชรบุรีพร้อมด้วยฝ่ายบริหารทั่วไปเข้าร่วมพิธีเจริญพระพุทธมนต์เฉลิมพระเกียรติถวายพระพรชัยมงคลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 ณ วัดชะอำวันที่ 29 พฤศจิกายน 2567 นางคอนสวรรค์โภคาสหกรณ์จังหวัดเพชรบุรีพร้อมด้วยบุคลากรสำนักงานสหกรณ์จังหวัดเพชรบุรีเข้าร่วมประชุมชี้แจงโครงการของกองพัฒนาสหกรณ์ภาคการเกษตรและกลุ่มเกษตรกรประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2568 ผ่านระบบ Zoom Meeting เพื่อชี้แจงคู่มือแนวทางการปฏิบัติงานให้การดำเนินโครงการบรรลุตามวัตถุประสงค์และตัวชี้วัดโครงการณห้องประชุมชั้น 3 สำนักงานสหกรณ์จังหวัดเพชรบุรี